ซึ่งจะต้องมีภารกิจไปต่อนะพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้หยุดที่นายกรัฐมนตรีหรอกพลเอกประยุทธ์ยังต้องไปต่อที่มาว่าอีกทีหนึ่ง นะแต่ประเด็น ที่น่าสนใจ นะครับการเลือกตั้งมีหรือเปล่านะในเชิงงานสังเคราะห์มี นะครับ ส่วนมีแล้วจะเป็นอย่างไรใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี ควรจะยุบพรรคหรือไม่ ผมเรียนว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะไปยุบพรรคการเมืองไหนๆทั้งนั้นนะปล่อยให้เดินเกมไปจนสุด นะครับใจเย็นๆการเมืองมันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย ในจริงมีลวง นะในลวงมีกลในกลมีอุบาย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของการเมืองคลิปนี้จะเป็นเรื่องของการเมือง นะครับสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองเพราะนะครับมีการประเมินจากนักวิเคราะห์ แล้วก็มีการประเมินจากหมอดู ว่า จะไม่มีการเลือกตั้งโดยเป็นผลพวงที่มาจากการแบ่งเขตเลือกตั้งที่มี แรงงานต่างด้าวเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ประเทศไทยต้องจับตามองตั้งแต่วันที่3 มีนาคม
อืม
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ ตอนแรกข่าวเราก็สับสนว่าศาลรัฐธรรมนูญจะลงมติเลยหรือเปล่า แต่ว่าก็เป็นขั้น ของการลงมติว่าจะรับเรื่องไปพิจารณา แล้วก็นัดลงมติ นะครับและ วินิจฉัยกันในวันที่3 มีนาคม กรณีเรื่องกกต.เอาคนต่างด้าวเข้ามาคำนวณ ในเขตเลือกตั้ง และก็เป็นที่ประจักษ์ชัดว่ามีผลต่อ8 จังหวัด นะครับไปกลับเนี่ยนะครับ4ไปหมายความว่าผู้แทนเนี่ยลด4เพิ่ม4ใน8จังหวัดนี้ และก็มีผลชัดเจนนะครับว่าการเอาคนต่างด้าว
ครับ
เข้ามาคำนวณนั้นถือว่ามีผลสำเร็จ ปัญหาเนี่ยนะครับของคำวินิจฉัยเนี่ย ซึ่งปลายเปิดมา เพราะว่าคนต่างด้าวอย่างไรเนี่ยนะครับโดยตามความรู้สึกเนี่ย ไม่ควรที่จะเอามาคำนวณในฐานประชากร
ครับ
ในเรื่องจำนวนสส
ครับ
นะครับเรื่องนี้เนี่ยอธิบายอย่างไรเนี่ยนะครับ คือถ้าอธิบายว่า สามารถเอามาคำนวณได้ ดูเหมือนว่าเหตุผลมันจะน้อยกว่ากันเสียด้วยซ้ำ
อืม
แต่การประกาศว่าคนต่างด้าวเท้าต่างแดนเนี่ย ไม่ควรจะมีส่วนใดๆในการจะมาคำนวณสส
ครับ
เพราะว่าเนี่ยครับ4จังหวัดนี้ได้เพิ่มมาจังหวัดละคน4จังหวัดนี้ลดลงไป
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะมีนัยยะสำคัญ เหมือนฉลามเห็นเลือด เพราะว่าถ้ามีการวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญว่าเจตนารมณ์เนี่ย นะครับของการแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของประชาชนคนไทย ราษฎรในความหมายนั้นต้องเป็นคนที่เป็นสัญชาติไทยเท่านั้น
ครับ
ก็เป็นเหตุผลที่ฟังกันได้
อืม
ปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับผมไม่ได้วิตกกับการเลือกตั้งครั้งต่อไป แต่ว่ามันจะมีผลหลังจาก การวินิจฉัยวันที่3สมมุติว่า เขาเลือกเส้นทางว่าไม่สามารถเอาคนต่างด้าว มาคำนวณได้ มันจะส่งผลถึงการเลือกตั้งวันที่ 24 มีนาคม 2562 เพราะว่าทันที ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ย ว่าไม่สามารถเอามาคำนวณได้เอาทางนี้ก่อนนะ ซึ่งเขาก็อาจจะวินิจฉัยว่าคำนวณได้ก็ได้นะครับก็ขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญ แต่ว่าผมฉายภาพซ้ำว่า ถ้าบอกว่าไม่สามารถเอาคนต่างด้าวเข้ามาคำนวณร่วมได้เพราะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงผู้แทน8จังหวัด หลังจากนั้นจะมีคนไปร้อง เรื่องการเลือกตั้งที่ไม่ชอบ วันที่ 24 มีนาคมปี 62 เพราะว่าการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมันผูกพันทุกองค์กร
ใช่
นะครับแล้วก็มีผลย้อนหลังไป นะครับจริงอยู่กฎหมายอาจจะไม่มีผลย้อนหลังแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยมันไม่ใช่กฎหมายจะมีผลย้อนหลังหรือไม่ย้อนหลัง เพียงแต่ว่าการเลือกตั้งปี 62 นั้นไม่มีคนติดใจที่จะไปร้อง
ครับ
ในประเด็นนี้
ครับ
ถ้าการเลือกตั้งวันที่ 24 มีนาคมปี 62 เป็นโมฆะไอ้นี่วุ่นเลย
ใช่
เพราะกกต.นี่ต้องแสดงความรับผิดชอบก่อน
ใช่ใช่
ผมมีหัวใจดวงเดียวแต่ผมรักทุกคน ผมรักโคราชรักชาวอีสาน แล้วรักคนทั้งประเทศหัวใจผมยิ่งใหญ่พอสำหรับคน70 ล้านคน เราต้องทำให้เขาทำให้เราทำให้เขาเพราะเราคือประเทศไทยจำไว้
ทำแล้ว
ทำแล้ว
ต่อ
ทำอยู่ ทำต่อ
คุณโอ๊คบอกทำไม
เออ
ฮึกเหิมดีค่ะฮึกเหิมดี เขาตอบให้อ่ะอิงว่าก็ฮึกเหิมดีค่ะ อุ้ย
เออ
ก็ค่ะก็
เขา
ชายชาติทหาร ฮึกเหิม ตอบไปได้เลยงง
ใน เชิงปรากฏการณ์จตุพรพรหมพันธ์ก็ออกมาวิเคราะห์สถานการณ์ว่า คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญที่จะมีวันที่3มีนาคมถ้าผลออกมานะว่าขัดหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญสิ่งที่ตามมาหากมีการเลือกตั้ง เกิดขึ้น ก็จะมีการร้อง นะครับเพื่อที่จะให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะจริงๆก็ผมอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วรอบหนึ่ง นะครับ นอกจากนี้หมอดูอย่างหมอปลายก็ออกมาวิเคราะห์ออกมาทำนายทายทักว่าท่านยมพบาล นะ ได้มาบอกว่าตอนนี้ การเมืองของประเทศไทยมันจะไม่มีการเลือกตั้ง ที่สำคัญไปมากกว่านั้นจะมีนายกรัฐมนตรี ถึง2คนนะฮะ และเธอเชื่อว่าการเลือกตั้งจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูง ผมเรียนหุ้นส่วนว่ามีการเลือกตั้งแน่นอน ฟันธงเลย มีการเลือกตั้งแน่นอนไม่รู้ว่าผมอาจจะฟลุกอีกหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ มีการเลือกตั้งแน่นอน ถึงแม้ว่าจะมีคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเป็นเช่นไร นะครับในเชิงการบริหารยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองพอ คณะกรรมการการเลือกตั้ง นำเรื่องของ การแบ่งเขตเลือกตั้งซึ่งมีแรงงานต่างด้าวรวมอยู่ด้วยซึ่งเหมือนกับ ปี 2562 ที่ผ่านมานะครับซึ่งก็มีแรงงานต่างด้าวรวมอยู่ด้วยในจำนวนเขตต่างๆแล้วก็เอามานับ นะครับในการเลือกตั้งซึ่งไม่ควรจะมี นะฮะเพราะ การตีความคำว่า พลเรือนกับราษฎร นะครับเป็นประเด็นที่สำคัญซึ่งผมเรียนไปแล้วว่า เจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญเรื่องนี้ ได้ระบุถึงราษฎรราษฎรหมายถึง ประชาชนคนไทยนะเจตนารมณ์ของผู้ร่างนะได้เขียนไว้อย่างนั้น แต่ถ้ามีการเอาควบรวมเข้ามาย่อมขัดต่อรัฐธรรมนูญถ้าหากมีการร้องหรือมีการเอาผิด เกิดขึ้น แต่ สมมุติว่าคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าไม่สามารถรวมได้ มันก็ไม่ยากเลยฮะคณะกรรมการการเลือกตั้งก็แค่ ปรับสูตร การแบ่งเขตเลือกตั้งก็ไม่ต้องมีจำนวนคนต่างด้าวเข้ามารวมด้วย แต่ถ้ากกต.ตัดสินเอามารวมได้เหมือนกันสมมุตินะเหมือนกันก็เอามารวมได้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาหรือเอาไม่เอารวมก็ได้ นะก็อยู่ที่ การตัดสินใจของคณะกรรมการการเลือกตั้งเพราะตอนนี้มันแบ่งเขตเลือกตั้งยังไม่แล้วเสร็จกกต.ก็ยังประกาศไม่ได้ นะครับนั่นหมายความว่าการเลือกตั้งจะมีหรือไม่ยังไงก็มี นะครับส่วนบอกว่าจะมีนายกรัฐมนตรี2คนยังไงก็มีนายกรัฐมนตรี2คนถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์ขึ้นมานะครับเพราะพลเอกประยุทธ์ครบรอบ8ปีจะไม่สามารถกลับมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้อีกอันนี้คือสิ่งที่เราควรรู้ นะครับซึ่งจะต้องมีภารกิจไปต่อนะพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้หยุดที่นายกรัฐมนตรีหรอกพลเอกประยุทธ์ยังต้องไปต่อเดี๋ยวมาว่าอีกทีหนึ่ง นะแต่ประเด็น ที่น่าสนใจ นะครับการเลือกตั้งมีหรือเปล่านะในเชิงงานสังเคราะห์มี นะครับ ส่วนมีแล้วจะเป็นอย่างไรใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี ควรจะยุบพรรคหรือไม่ ผมเรียนว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะไปยุบพรรคการเมืองไหนๆทั้งนั้นนะปล่อยให้เดินเกมไปจนสุด นะครับใจเย็นๆการเมืองมันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย ในจริงมีลวงนะในลวงมีกลในกลมีอุบาย การเมือง เป็นเรื่องของอำนาจ นักการเมืองเป็นนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขา บอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทสีฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมา70 ปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วพอความเจ็บฟ้า บ กว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา